ไงครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันในแชงกี้ชาร์กโลกกัน เหมือนเดิมนะครับ ยินดีต้อนรับน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ครั้งนี้ผมได้ปลดล็อกฉลามไฟ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอยู่นะครับ เรื่องนี้แต่ที่น่ายินดีมากที่สุด ก็คือฉลามไฟ แอล แอล ได้ปลดล็อกอย่างเป็นทางการวู้ฮู้ โอ้ผมได้ซื้อมาแล้วนะครับของฉลาม แอล แอล ก็มีอยู่หลายตัวเลยแต่ผมเลือกเจ้าตัวนี้มานะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มีนามฉายาว่าฉลามแห่งพืชนะครับ หรือว่าเป็นราชินีแห่งพืชก็ได้ อันนี้แต่งเองนะ คนอื่นไม่ได้แต่ง <laughs> ซึ่งนี่แหละที่ผมแบบว่าดีใจมากๆเลย เพิ่งปลดล็อกเมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับ ต้องขออภัยด้วยที่ผมลงคลิปช้าไป พอดีผมกลับกรุงเทพมาหรือไปต่างจังหวัดนานมาก็เลยกลับกรุงเทพเลยต้องใช้ใช้เวลาหนึ่งวันแหละ แต่ก็เลยแบบ ไม่ได้ลงคลิปไงคือ ไม่ค่อยว่างลงคลิปเพราะผมเก็บเสื้อผ้าด้วยแล้วก็เดินทางด้วยอะไรอย่างนี้นะผมพูดไปเลยนะดีใจมากเพราะไอ้ฉลาม แอล แอล เนี่ยสามารถกินลูกระเบิดได้ แล้วก็กินเอ่อฉลามไซส์ใหญ่ทุกตัวได้นะครับ โอ้โหดีมากแล้วทุกคนดูฟงมันสิอะเออดอกบัวอยู่ข้างบนเป็นเขาเขาดอกบัว ส่วนข้างล่างก็เป็นกีบแบบเป็นประเภทต้นไม้หมดเลยเห็นไหมนี่โคตรเท่เลยอะ ผมขอแนะนำนะว่าถ้าอยากจะซื้อฉลามไซส์ แอล แอล เนี่ยให้ซื้อเจ้าตัวนี้ก่อนเลย เจ้าตัวนี้มันชื่อว่าฉลาม ไกอานะครับผมเป็นฉลามต้นไม้อืมแล้วอีกอย่างหนึ่งหลังจากที่เราซื้อฉลามไซส์ แอล แอล ประมาณหนึ่งตัวแล้วนะ เราจะปลดล็อกฉลาม ระดับฝูงนะครับนี่ตั้งแต่ยันตรงนี้ไปยันข้างหน้าสุดเลยเป็นฉลามระดับฝูงฮะ อันนี้เป็นฉลามฟัมบี้ นะอันนี้ฟัมบี้อันนี้ก็ฟัมบี้เหมือนกันฉลามยักษ์ฟัมบี้นะ อันนี้ก็เป็นฉลาม น่าจะฉลามตะลังบัลลังฝีแน่ๆเลยเห็นไหม และอีกอย่างหนึ่งนี่ ตัวโหดอยู่ ฉลามเมกาเช็คฟิล่าโอ้โหอยากได้มากๆสิ่งที่ผมอยากได้ก็มีแค่ตัวนี้แหละครับเป็นแช็คฟิล่านี้อย่างเท่เลยสิ่งที่เราต้องฟื้นเราต้องใช้เออไข่มุก ไข่มุก แปดพัน ลูกนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเก็บยังไงหากหากใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ นี่อุ้ยอันนี้เป็นฉลามไฟ แอล แอล ที่เราเห็นนี่เนี่ยไม่มีรอยสักเต็มเลยอันนี้แบบ อันนี้มันเป็นรุ่นใส่เกาะนะเนี่ย แล้วตัวต่อไปก็เป็นฉลามอ้วนอืมมีมงกุฎไฟด้วยแฮะ อันนี้ก็ไม่รู้ประวัติ อันนี้ก็น่าจะเป็นฉลามดึกดำบรรพ์ฮะอืม นี่ก็เป็นปลากระเบนเรืองแสงโอ้โหเห็นมีคนนิยมใช้กันเยอะเลย และเจ้าตัวนี้มาใหม่ปีนี้แน่ๆมันคือฉลาม ฉลามตัวน้อยสามารถพุ่งได้ เอ่อ กลมได้อะไรได้ แตกได้ <laughs> เหมือนเป็นฉลามตัวตลกแต่ก็นั้นก็น่ารักดี ผมได้ไปรับของรายวันมาได้มาสองชิ้นหรือสามชิ้นฮะ มันเป็นของอันนี้เลย เป็นไม้เท้าโบสถ์ฮะเนี่ยเห็นไหมเห็นมีสัญลักษณ์โบสถ์อยู่ ตรงนี้ตรงใต้คางมันก็จะเป็นแหวนนะครับ อือหือเป็นสร้อยเสียบได้ และผมได้สัตว์เลี้ยงมาใหม่เป็นนกอินทรี ฉลามตัวนี้ชื่อฉลามไอก้า แม่บรรพบุรุษของเป็นแม่ของฉลามทุกมวล ส่วนความสามารถไกอาปล่อยทุ่นระเบิดสองประเภท แตะปุ่มความสามารถเพื่อขวางทุ่นระเบิดหนาม โอ้มันมีระเบิดอยู่สองประเภทนะ ประเภทที่หนึ่งที่เรากด skill ทุ่นระเบิดหนามจะระเบิดเมื่อสัมผัสกับศัตรูหรือทุ่นระเบิดอื่น ส่วนทุ่นระเบิดอีกอันหนึ่งไกอาทิ้งระเบิดดอกบัวในขณะว่ายน้ำ อ๋อ มันเป็นกระมันเป็นระเบิดดอกบัวเห็นไหมครับ ข้างล่างตรงนี้ ข้างล่างด้านขวาเรามันคือระเบิดดอกบัว ส่วนข้างบนคือระเบิดหนาม โอ้โห มีให้เลือกก็ดีเฮ้อ เป็นตัวโกงเลยเนี่ย แล้วก็พวกมันระเบิดหลังจากนั้นไม่นานแล้วก็ตุ้ม โอ้โห ดีมากดีมาก มาไปที่ประเทศจีนกัน เอาละถึงเวลามาเที่ยวจีน อยากมานานมากแล้ว <laughs> ทุกคนดูนะครับ นี่เห็นไหมพอเราว่ายปุ๊บมันปล่อยทุ่นระเบิด โอ้โห ดีจังดู นี่เราเลยไม่ต้องกดฮะ โอ้โห ขยะเพียบมาก พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ด่านนี้เพิ่งปลดล็อกมาใหม่ ตั้งแต่เราเล่นปลดล็อกด่านฉลามไฟ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะครับ ไหนลองดูนี่สิทิ้งระเบิด ปุ้มนี้ระเบิดสามประเภท ระเบิดสามลูก โอ้โห นี่ไงเผาวัน <laughs> เฮ้ย ตัวโกงอะครับ แต่ผมว่ามันดูเหมือนตัวเล็กแหละ แต่ความเป็นจริงแล้วมันเป็นไฟใหญ่นะครับ อาจจะดูตัวเล็กไปหน่อย ไปเยี่ยมชมชาวโลกหน่อย โอ้โห ชาวจีนทั้งนั้นเลยหุ้ย ดอกซากุระ อือหือ เดี๋ยวเราตัวนี้มา ทิ้งระเบิด อ่า โอ้โห ทางตัน ทางตันช่วยด้วย ช่วยด้วย <laughs> ทางตัน ลงไปก่อนครับ เฮ้ย ทุกคนดูดิ มีหุ่นยนต์ยักษ์ด้วย โอ้โห แม่กระพุนเลยเนี่ย <laughs> โดนทุ่นระเบิด <laughs> โดนระเบิดดอกบัว ตายไปเลย นี่ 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 โอ้โห ฝนระเบิดอันนี้เราอย่าไปโดนนะฮะ พอเราโดนปุ๊บเราก็จะตาย แต่ผมมีโล่โล่บาเรียไว้อยู่เลยป้องกันได้ อ่าทำลาย เอ่อ อัญมณีเรียบร้อย ประตูอัญมณี ปล่อยทุ่นระเบิด ปึ้ม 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 อือหือ วู้ฮู้ มา มา โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ไปไง อ๋อ ไปได้ อุ้ย ได้เพชรหนึ่ง เอาเรื่องเอาเรื่อง ชูแวบ ใครอยู่ร้านอาหารบ้าง มีใครอยู่ร้านอาหารโอ้โหเด็กเสิร์ฟขอกินหน่อยขอกินหน่อย ขอกินหน่อยครับ คุณป้าคุณป้างำทำลายประตูงำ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  โอ้โหมันจะกว้าง มันจะเลี้ยวยาวขนาดไหนโอ้โห เรามาอีกฝั่งหนึ่งเฮ้ยกระป๋อง ปุ้ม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  ทิ้งระเบิดหนาม ระเบิดหนามนี่เราสามารถทิ้งในอากาศได้นะครับ อ่ะอืมทำลาย เรือดำน้ำอืมตายหาไปซะ ยา เฮ้ย เอ็ม เก็บตัว เอ็ม มา ตรงนี้ทำลายไปแล้วเป็นห้องอะไรโอ้เหมือนเป็นห้องลับมาตรงนี้ ไปก่อนดีกว่า อุ้ยจระเข้ มีเหรอจระเข้เนี่ย งับเข้าไปเลย กิน น้ำเป๊ปซี่กระป๋อง ตรงนี้ไม่แต่ขยะ อ๋อมันเป็นรังจระเข้ เห็นมีอยู่เต็มไปหมด โอ้เจออีกตัวโอ้ เฮ้ย ฉลามเฝือจัดไป เอ้ยกว้างดีเจอจระเข้อีกแล้ว มีแต่ขยะให้กินนะ เฮ้ยเรือน้ำอืม speedrun มาละ มายิงลูกไปด้วยอืมอืม ดีดีอุ้ยได้เพชรอีกอันมาแล้ว อ่ะเราทำแต้มหนึ่งล้านแล้วครับ เก็บเงินเก็บอะไรให้หมด quest ที่จะทำเก็บเงิน หนึ่งพันห้าร้อย และกินปลาฉลามเดียวกัน สองร้อยห้าสิบตัวทำแต้มหนึ่งร้อยกว่าล้าน ใครจะไปทำได้วะเนี่ยร้อยกว่าล้าน อ่ะเก็บแล้วครับตัว อาร์ อุ้ย ฉลามระดับฝูงอืม มา มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่นี่ทำลายระเบิดโอ้ ฉลามวาฬโอ้โหตรงนี้มีด้วย โอ้ใหม่ตัวใหม่ตัว โอ้โหมากันเป็นฝูงเลยครับ มากันเป็นฝูงกินอีกตัวอือหือ มา เอ้ยทุกคนไอ้ระเบิดตรงเนี้ย เราสามารถนี่ สามารถเคลื่อนมันได้ มามา โอ้โหทำแต้มได้สามล้านแล้วครับ นี่ทำลายเรือดำน้ำยักษ์ เจ้าตัวนี้มันฟาร์มเงินดีมากเลย ปรืบ ผมว่าเราต้องเอา แช็คฟีล่ามานะ อาจจะมันกว่านี้ก็ได้ นี่ มันเติมกระฝูนเติมกระฝูนอืม เอาเข้าไป เอาใหม่ตัวใหม่ตัวอุ้ยตอนนี้หลอดอาหารเราเริ่มลดไวแล้ว ต้องกินรัวๆแล้วครับ เราจะหยุดกินไม่ได้ มีทางไปต่อมีทางไปต่อ นี่ มา speedrun speedrun อืม แมงกะพรุนอะไรตัวเบลเริ่มเทิม เฮ้ยอีกตัวอีกตัว อันนี้เป็นฉลามดึกดำบรรพ์นี่ เนี่ย โอ้แมงกระพรุนเพียบ อือหีบสมบัติ ได้มันหนึ่งพันกว่าบาทโอเค speedrun แดงรัวๆนี่ทำลาย barrier ปิ้ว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  เก็บเหรียญตาไว้ด้วยโอ้โหทำแต้มเจ็ดล้านแล้วครับอ้าวตอนนี้ใกล้จะแปดล้านแล้วโอ้โหแปดล้านแล้วครับตอนนี้โอ้โหดีมากเลยฮู้เฮ้ตรงนี้เราอย่ามาดีกว่าครับเพราะว่ามัน ปลามันน้อยอย่ามาอย่ามาอย่ามา ยิงทุ่นระเบิดอ๋อ ทุ่นระเบิด อืม ปลาไหลไฟฟ้า เรากินไม่ได้เหรอ ระเบิดเออ พระเจ้าช่วยบาเรียเราหมดแล้ว เรือดำน้ำ ลึกๆโอ้โหโอ้โหมนุษย์มนุษย์ เฮ้ยทุกคนหลอดอาหารผมเริ่มหมดไวแล้วว่าโอ้ยฝนแล้วฝนแล้วฝนแล้ว ติดบั๊กติดบั๊ก โอ้โอ้โอ้ ฉลามระดับฝูงเหรอระดับฝูงเหรอ ปิ้ว โอ้โหระเบิดรัวๆตอนนี้ระเบิดรัวๆอ่ะฮึไฟเอสลืมเก็บเลยขาดอีกแค่ฝามยาฝามยาลักษ์เหรอ อีกฝามฝามฝัญลักษณ์ หนอมหมอมหมอมหมอม โอ้ไม่ไหวไม่ไหวจะไม่ไหวแล้วจะไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วเออ ตาย โอ้โหทำแต้มหนึ่งล้านเอ้ยสิบล้าน เราได้เพชรมาสองแล้วก็ เก็บเงินมาหนึ่งหมื่นห้า หูยถือว่าเก็บได้เยอะเลยนะเนี่ย ถ้าเราดูโฆษณาเพิ่มก็จะได้ สามหมื่นแต่ผมดูไม่ได้เพราะผมปิดเน็ตไว้อยู่นะครับ อ๋อตรงนี้มันกำลังปลดล็อกฉลามไฟ ไฟสัญลักษณ์ตกใจอยู่นะฮะอันนี้เป็นสัญลักษณ์เดียวกันกับตัวที่เราใช้อยู่นะมันกำลังปลดล็อกอยู่ถ้าปลดล็อกแล้วเนี่ยเราจะสามารถฟื้นได้โดยแค่ใช้เงิน นะ แต่มันต้องมีโปรโมชั่นดิสักวันหนึ่งอะมันต้องมีไม่มีไม่ได้ โอ้โห ทุกคนนะ สนุกมากๆเลยนะครับ ฉลามไกอานะฮะ ทั้งวางทุ่นระเบิด แล้วก็ทิ้งระเบิดดอกบัวในขณะว่ายน้ำ คือแบบเยี่ยมมากผมอยากให้น้องทุกคนอะลองซื้อเจ้าตัวนี้ก่อน เลยละครับ เอาเป็นตัวแรกเลยผมแนะนำนะ เพราะว่ามันทั้งโกงมากๆเลย <laughs> โอเคฮะ ใครอยากให้ผมเล่นต่อก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ หรือใครอยากให้ผมเล่นฉลามตัวไหนก็คอมเมนต์มาในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเค ครั้งนี้ผมก็ขอไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย หากน้องๆชอบ อย่าลืมกด Subscribe ให้โยด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดคลิปของโย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ